ดีครับทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ FTL Channel นั่นเองครับ และวันนี้แม็กจะมาสอนทุกท่านท่องนามและสรรพนามในภาษาฟินแลนด์กันนะครับ ซึ่งนามและสรรพนามในภาษาฟินแลนด์มีทั้งหมด 6 ตัวและจะไม่บัญญัติเพิ่มนะครับ ไม่เหมือนภาษาไทยมีเป็น 10 เป็น 20 นะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ Minä Minä ออกเสียงมอมานะครับ แปลว่า ฉัน ดิฉัน ผม กระผม ข้าพเจ้า ใช้ในภาษาทางการนะครับ Sinä ออกเสียงสอเสือนะครับ Sinä ต่อไปครับ Hän Hän แปลว่าเขาสามารถใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะครับ Me Me มอมานะครับ Me แปลว่าพวกเรา Te Te แปลว่าพวกคุณ อันนี้จะใช้เป็นสำหรับคนที่อาวุโสกว่านะครับ ต่อไปครับ He He แปลว่าพวกเขาครับ สำหรับวันนี้รายการ FTL Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับว่าแค่ทุกคนตั้งใจ และเปิดใจก็ไม่มีอะไรยากเกินเอื้อมแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ